อันนี้เอาหญ้าหนวดแมวมาให้น้องนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะมีคนเคิ้ม อันนี้นี่นะ ต้นมันจะเป็นแบบนี้ มันจะขึ้นตามข้างถนน เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่าแย่งกันลับ เดี๋ยวจะให้เสีย อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าน้องเขาจะแบบเมา เป็นไง เป็นไง เป็นไงลูก ยังไงเหรอ ถ้าอันนี้เขาเรียกว่าต้นหนวดอะไร ต้นหนวดแมวไหม แต่ว่า เอ้ย ตำแยแมว ตำแยแมว แต่ถ้าอันนี้เขาก็จะเรียกแบบกัญชาแมว แมวจะชอบนะคะ เป็นสมุนไพร น้องจะชอบ หิวเมาแล้วเนี่ย อ้าว ตัวนี้อะไรแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ยังไง น้ำลายยืด เอา น้ำลายยืดแล้ว นี่คนนี้ไปแล้วจ้า มาแล้ว มึนนี่เมาแล้ว เฮ้ย มันเป็นยานะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไหวไหม ไหวไหม ฟินแล้วนะ ฟินแล้ว ไปแล้ว เจ๊เขาไปแล้ว เก็บทรงไม่ได้แล้ว